โอเคครับผมสำหรับ Overwatch 2 นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักนะครับเกมนี้นะ อันนี้ก็เป็นภาค 2 นะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าเป็นเกมที่ Free to Play ด้วยนะครับ ผมเลยมีโอกาสได้ลองเล่นดูนะ งั้นวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเกม แบบ เจาะลึกอะไรมากนะครับ ผมแค่แบบมาลองเล่น แล้วก็ มาบอกว่าผมรู้สึกยังไงดีกว่านะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ไม่ได้มาเจาะลึกอะไรนะครับผม เพราะว่ามันก็เป็นเกมแนว FPS ลงแรง ยึดฐานป้องกันรถ แบบ Overwatch อยู่แล้วนะครับผมนะ หลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับเกม แรกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็เล่นแค่เกมเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกิน ขอเล่นฮันโซครับ เพราะว่า เพิ่งได้มานะ ลองเล่นดู ถ้าเล่นไม่ได้ก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ในเกมนะ ถ้าสมมุติว่าเราตายก็สามารถเปลี่ยนตัวละครในฐานได้นะครับ โอเคเนาะ แต่ว่าถ้าเราออกจากฐานแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนตัวละครไม่ได้นะครับ จะเปลี่ยนได้ตอนที่เราแบบว่าตายแล้วเกิดใหม่นะครับผม
Honor is all I have left.
Forget regulation. After this mission, I'm throwing a party.
เล่นฮันโซนี่ต้องแบบ นิดนึงนะครับ มีการกะระยะอะไรนิดนึงด้วย แต่ก็นั่น กดชิปเป็นไงบ้าง ชิปคืออะไรวะ อ๋อ เหมือน สแกน ปะ ถ้า E นี่คืออะไรวะ อุ้ย E คือยิงรัวๆ
I'll find them.
อันนี้สแกนนะครับ โอ้โห สแกนไปนู่นเลย อุ้ย สแกนได้อยู่นะ โดนอยู่นะ อุ้ย ได้เฉย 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 เชียร์ละ เชียร์เอ้ย โอ้โห เพื่อน อุ้ย สวยปะล่ะ ได้คิวอ่ะ เว้ย มันก็ยิงแรงนะเนี่ย โอ้โห คือผม จะเดินมายืน มายิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ทัน โอ้โห ได้อยู่ แต่ว่า
I will do better.
เรายึดฐานไม่ได้นะครับ
Their forces outnumber our own.
เกมนี้ต้องยึดฐาน ครับ ไม่ใช่คิว
You can't hide.
สแกน เฮ้ย
Scanning.
ยึดยึด เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย
I'm claiming the objective.
มันโดนยิงจากข้างๆอุ้ยเรียบร้อยไง โอ้โหเก็บ3เลยเหรอ โอ้ตัวโอ้โห โอ้โห ตัวอะไรวะ ดูเหมือนจะมันด้วยนะ
Once again, I set forth.
It takes 100 times to learn, 1,000 times to
You can't hide.
เฉีย ไปกับทีมครับไปกับทีม วิ่งไปคนเดียวก็คิด
Rocket barrage incoming.
โอ้โหแพ้ครับผมแต่ไม่เป็นไรครับมี2รอบ
Score 0-1.
อีกตาหนึ่งผมเล่นตัวอื่นนะ สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นี่ เทรเซอร์ครับผมตัวนี้สนุก
Cheers, love. It's time to save the world.
ผมชอบเล่นตัวนี้มากมันดี
I prepped all night for this mission. Well, maybe I gained a little too.
5, 4,
4
3,
2 3 1
Round 2. Capture the objective.
ดีว่าไปแล้ว
Minor setback, but we can still win this.
จัดเลยเพื่อน ชี
Have we been here before?
เกือบคิด
I am securing the point. Back in the fight.
มีตัวอยู่ตรงนี้
How about a second chance?
เชียเอ้ย เกือบตะกู เวน เกือบขิด ไอ้เหี้ย อย่า สวยเพื่อน
Let's try something else.
เอาเพื่อนนี่วะ แม่งเอ้ย
Much better. Back we go. Ooh, we're outnumbered. I have the objective. I'll take a redo. This ends now.
เชียเอ้ย โอ้โห แม่งโคตรโกงเลยไอ้ลูกตาเวนเนี่ย
Your end is within my reach.
โคตรโกง ดูดิ โอ้โห หนียังไงล่ะทีนี้
Perseverance is my middle name.
ผมวาร์ปไปวาร์ปมายังหนีไม่ได้เลย โห มัน75 76
Girls of
โอ้โห ใจเย็นดิเพื่อน ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วบอย โอ้โห แพ้ครับผม อ่ะ เมื่อกี้ก็เป็นในส่วนของ gameplay นะครับ บอกไว้เลยว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับผม เหนื่อยนะครับผม แต่ปกติแล้วผมจะเล่นตัว Reaper เนาะ แต่ว่า วันนี้แหวกนะครับ อัดคลิปทั้งทีก็ลองเล่นตัวที่เล่นไม่เป็นบ้างนะ แต่จริงๆ Tracer ก็เล่นเป็นอยู่ แต่ว่าตานี้แบบไม่ขึ้นเลยนะครับ มือแบบไม่ไหวจริงนะครับ ส่วนเฮนฮันโซเมื่อกี้ก็ ใช่ปะมันชื่ออะไร นะครับ ดูชื่อก่อน เอาฮันโซนะครับ ก็เล่นไม่เป็น แต่ว่ายิงโดนอยู่นะครับ มียิงโดนอยู่บ้างนะ อ่ะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ shop กับ Battle Pass บ้างนะ shop นะครับผมก็ ขายของเหมือน Fortnite นะครับผม skin emote นะครับ แล้วก็ เรื่องของไอคอนนะ มีแพ็คนะครับ ขายปกตินะครับ ผมว่าทำเหมือน Fortnite เลย Battle Pass ครับผมนะ ก็ปกติครับ หลายคนน่าจะชินแล้วนะครับ มีทุกเกมอะ Battle Pass นะครับแต่สำหรับผมแล้วถือว่าดีนะ เพราะว่า Battle Pass เนี่ยราคาถูกนะครับ แล้วก็ skin แล้วก็ของที่ได้เนี่ยมันคุ้มนะครับ Battle Pass ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าผมว่าผมชอบนะ เจ๋งดีนะครับ ไม่บอกว่าเจ๋งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีทุกเกมเนาะ เอาเป็นว่าก็ถือว่า พื้นฐานนะครับ มีทุกเกม อ่ะนะครับผมสำหรับเกม Overwatch นะครับผมก็สนุกมากนะ ผมเล่นเกมนี้มาได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ สักระยะหนึ่งนะครับ เป็นไง นานไหมนะครับ ไม่นานนะครับผม แต่ว่าสนุกมาก เล่นแล้วเพลินนะครับ แต่ว่า เรื่องของโหมดอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องของ challenge อะไรก็น้อยนะครับ ตอนนี้เกมเพิ่งเปิดนะครับ ก็ให้เวลาเขาหน่อยละกัน งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับผมแล้วให้ 10 เต็ม 10 แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ให้ 10 เต็ม 10 ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ขนาดนี้ยังแบบเพิ่งเปิดตัวก็สนุกมากแล้วนะ ผมเล่นแล้วมันมากนะครับ อ่ะ โอเค ลองไปโหลดกันเล่นได้นะครับผมเกมฟรีนะครับ แต่ว่าไม่มีในมือถือนะ เป็นเกม PC ก็ ไปลองเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน see you again goodbye ครับผม